โอเค โย่ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันพฤหัสนี้นะครับลูกอมดาวมาแล้ว ในที่สุดก็มากันสักทีเทศกาลลูกอมดาว พบกับตัวละครท็อปสุดฮิต และจี้เครื่องรางท็อปนะ มีโฉมใหม่มาด้วยนะตัวกระต่ายเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะ แล้วก็มีที่เห็นก็มีซินดี้ มี วินเทอร์นะ อ่ะ และสิ่งที่เราอยากได้ที่สุดในนี้ก็มาด้วย นั่นก็คือไพ่กระต่าย แล้วก็มี costume มาด้วยนะทุกคน อ่ะ โอเค เราเข้ามาดูกันก่อนว่ามีอะไรมาบ้างในลูกอมดาวครั้งนี้นะ เปิดลูกบาศก์ก่อน ชึบชึบ แม่งดิฟมาหลายรอบนะลูกอมดาว ในที่สุดก็มา อ่ะ เรามาดูกัน เราไปดู flash sale กันก่อนนะทุกคน flash sale เราจะได้อัญมณีหนึ่งอัน แล้วก็ที่สุ่มกล่องสุ่มรวมดาวนะ หนึ่งพันถึงห้าพัน แล้วก็เรามาดูกันว่ารวมดาวครั้งนี้มีอะไรมาบ้าง อัญมณีเหลี่ยมทุกสถานะบวกแปดนะ แล้วก็มีบวกหก แล้วก็สี่เหลี่ยมบวกหกนะ อีโว ตัวใหม่ที่เข้ามาก็คือ อีโว แวมไพร์ดีดีนะ ราคาแสนสองรวมดาว อัญมณี costume ของซินดี้แสนห้า แล้วก็ จี้ลิงโดนัทของซินดี้หกหมื่นนะ ตำนานซินดี้แสนสี่นะครับ แล้วก็ อีโวซินดี้หนึ่งแสน แสงแห่งตำนานซินดี้ห้าหมื่นรวมดาว อัญมณี costume ฝันร้ายของวินเทอร์ ก็คือเรียกของฝ่ายเรียกฝ่ายตรงข้ามมานะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้าย แสนห้ารวมดาว แล้วก็ตำนานวินเทอร์แสนสี่ แล้วก็วินเทอร์ S บวกหนึ่งแสน แสงแห่งตำนานวินเทอร์ S ธรรมดานะ ก็คือห้าหมื่น อีโวดีดีเก้าหมื่น อีโวผู้พิพากษาอนุบิสนะเก้าหมื่นรวมดาว แล้วก็ อีโวอนุบิสธรรมดาแปดหมื่น แล้วก็หมวกอาร์คิวหมวก dark นะ เป็นเวอร์ชัน dark อาร์คิวหนึ่งแสนรวมดาว แล้วก็ dark ปืนกักขังหลุมดำหนึ่งแสน แล้วก็ไพ่ทาโร่กระต่ายน่ารักนะแปดหมื่น โดนก๊อปปี้แม่เหล็กเจ็ดหมื่นนะ หุ่นยนต์หมัดหุ่นไลกาหกหมื่น แล้วก็มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดหมื่นบาท ไอ้เจ็ดหมื่นรวมดาว แล้วก็เกาะล้าง ออกเกาะแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขายอยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันนะ แล้วก็ยังมีแพ็คฮิตด้วยนะ ที่เป็นของเวอร์ชั่น เป็น Evo ยุนลังมาให้แลก แล้วก็ ยุนลัง หกหมื่นห้า สวีท ชีเอล ห้าหมื่นห้า หนูเอื้อย สี่หมื่นห้า โกลเด้นไมอา สามหมื่นห้า ลิลลี่สีเดือเทเทอร่าเทพกี ผมอยากให้มองข้ามพวกนี้ไปเลยนะ ก็คือมันเป็นตัวเวอร์ชันที่เก่าแล้ว สู้ใครไม่ได้แล้วตอนนี้ อ่ะ เรามาดูที่ข้างล่าง รองเท้า drop ทาสี ห้าหมื่นห้า รองเท้าโล drop สี่หมื่นห้า รองเท้าแลนด์มาร์ค สี่หมื่น อุปกรณ์เขียนแบบ teleport สามหมื่น รองเท้ากับดัก ประเชิญปาร์ตี้ หมวกเกี้ยว เหมือนกันเลยทุกคน พวกนี้ก็เก่าแล้ว สู้ของใหม่ๆไม่ได้หรอก ถ้าจะทำอันนี้ทำรองเท้า Dimension ดีกว่า แพ็กเกจ ก็มีของร่วมดาว อ่า แล้วก็ไอ้นี่ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แสงตำนาน แล้วก็ costume ห้าร้อย ได้ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน เพชร อืม โอเค สำหรับตัวนี้นะ เป็น ไอ ดี ไก่ของผม ความจริงผมก็อยากได้ตัวนะ ผมอยากได้อนุบิส แต่เราจะมาอธิบายกันก่อนว่า เหมาะกับอย่างไรบ้าง โอเค ผู้เล่นใหม่ หรือใครก็ตามที่กำลังจะแลกลูกเต๋า ไอ้อัญมณีสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมนะ ผมมองว่ามันเป็นไอเทมที่ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่าเรามีคุมเต๋าบวกหกก็พอแล้วใช้นะ พวกนี้เลยไม่จำเป็น มันก็แค่ได้เท่เฉย ไม่ไม่สำคัญอะไรขนาดนั้น ผู้เล่นใหม่ ส่วนผู้เล่นใหม่ก็มองข้ามได้เลยสถานี อ่ะ เรามาดู Evo Vampire ดี ดี ตัวใหม่กันก่อน ว่าเป็นเอฟเฟกต์อะไร เมื่อฝ่ายตรงข้าม เอ่อ เมื่อตกแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้าม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าบันทางและถัดฟรีสอง turn เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าบันทาง หลังจากนั้นย้ายไปยังพื้นที่ต้องการสองครั้ง โอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ใช้กับฉัน เมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันโดยตรง หรือมาตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มในพื้นที่ที่ไกล เมื่อแสดงผลเติบโตทีละสิบ เมื่อก่อสร้าง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่าย จ่ายเพิ่มห้าเท่า จ่ายเพิ่มห้าเท่าของค่าก่อสร้างแลนด์มาร์คและสร้างแลนด์มาร์คนะ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษ อืม มันก็เหมือนเวอร์ชันธรรมดาป่ะ ผมไม่ค่อย ผมไม่มีซินดี้นะ เอ้ย ผมไม่มีดีดี้นะ ผมเลยไม่รู้ว่าดีไหม แต่ถ้าจะเอามาเป็นตัววิกก็ใช้ได้เลย มีการอันตราย เอฟเฟกต์อันตรายด้วย เขาก็ฮิตกันอยู่นะ ตอนที่ผมไปเก็บกุญแจก็เจอดีดี้ออกออกเยอะ อ่ะ ตำนานซินดี้ผม ผมมองว่าถ้าทำซินดี้นะทำวินเทอร์ดีกว่าโหดกว่าเยอะ ซินดี้ผมไม่มีผมอะไรไม่รู้เอฟเฟกต์ของมันนะอ่ะเราจะมาแล้วนะเราผมก็ให้ ซินดี้ก็แล้วแต่เลยว่าอยากได้หรือไม่อยากได้ส่วนตัวไม่อยากได้ซินดี้นะ อ่ะเรามา อ่านวินเทอร์กัน วินเทอร์ก็ยังเป็นตัว top อยู่นะ อืม อ่ะเราจะอ่านเวอร์ชันตำนาน เมื่อก่อสร้างสามอาคาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีตำแหน่งที่ยืนเมื่อแสดงผลเติบโตเดียวสิบห้า แล้วก็เมื่อฉันตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโดยตรง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จัดโอลิมปิก แล้วก็ดึงฝ่ายตรงข้ามสี่ช่องเมื่อฉันอยู่บนแลนด์มาร์คตัวเอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งเกล็ดน้ำแข็งบนแลนด์มาร์คของฉัน ก็คือมีมีแปลนในตัวนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อแสดงผลเติบโตทีเดียวสิบห้าแล้วก็มีโจมตีในตัวอีก ก็เหมาะกับผู้เล่นใหม่หรือคนที่ยังไม่มีการล้มโหดนะวินเทอร์นี่สุด อ่ะเอฟเฟกต์ที่สองของน้อง เมื่อเริ่มเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือกรับเลือกรับ skill ป้องกันซูเปอร์ของวินเทอร์นะมีป้องกันเอฟเฟกต์ละลายป้องกัน victory และทุกๆการทอยเต๋าของฉัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นโล่สูงสุดสองขั้น เป็นโล่ทองนะโล่ซูเปอร์ แล้วก็เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นตุ๊กตาหิมะนะก็คือถ้าเขาเป็นตุ๊กตาหิมะเขาจะทำอะไรเราไม่ได้เลยก็เหมือนกับเราเสกหุ่นไล่กาใส่เขา อืม ส่วนไพ่ของวินเทอร์ที่ตอนเริ่มเริ่มเกมจะให้เลือกอยู่สามมันก็จะมีป้องกันวิกป้องกันเอฟเฟกต์ละลายแล้วก็ ป้องกัน debuff อะไรอย่างงี้นะ ผมมองว่าวินเทอร์เป็นตัวที่ครบเครื่องที่สุดแหละ มีป้องกันโจมตีมีสร้างแปะมีสร้าง land ในตัวอีกสุด ในอีเวนต์นี้ผมยกให้วินเทอร์น่าทำที่สุดนะ แล้วก็ อีโวผู้ผู้พิพากษาอนุบิสนะ ผมให้อนุบิสอยู่ระดับที่อืม ให้อนุบิสอันตัวนี้รองมาจากวินเทอร์นะ เพราะตัวนี้ก็ยังโหดอยู่มี กักขังฟองในตัวมีสร้าง land ในตัวไอ้มีสร้าง landmark ในตัวด้วยแล้วก็มีโจมตีในตัวด้วยเหมาะกับผู้เล่นใหม่ด้วย แล้วตัวนี้มันก็มีหมอกนะ อนุบิสธรรมดา อืม หาเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งแล้วแลกเป็นผู้พิพากษาดีกว่านะผมว่า ห่างกันแค่หมื่นเดียว หมวก อาร์ คิว ใครยังไม่มีหมวกป้องกัน หรือหมวก หรือโล่ในตัว เอ้ย หรือ หรือ skill โล่ ใครยังไม่มีก็จัดได้หมวก อาร์ คิว ก็คือมีตกได้โล่สองสองขั้นนะ แล้วก็มีป้องกันสองครั้ง ดี เป็นเวอร์ชัน dark ด้วย ปืนหลุมดำไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าโอกาสมันเปอร์เซ็นต์มันน้อย ที่ได้ใช้หลักๆก็มีแค่หลุมดำส่วนขังกงนี่นานๆหยอกที ใครกระต่ายน่ารัก ใครสายตีบอสนะ แนะนำเลยต้องจัด เพราะว่าทำให้เมืองแพงหรือได้กลับเมืองด้วย โดนก๊อปปี้แม่เหล็ก อืม เหมาะกับพวกไกอานะ ใครที่ทำเว้นที่แล้ว แล้วไม่มีดูดนะ แนะนำให้เอาอันนี้ มีแลนผุด แล้วก็เมื่อตกแลนม้าของเราดูดสิดูดหน้าหลังสี่ช่องนะ แล้วก็หุ่นยนต์ หุ่นยนต์หมัดหุ่นไลกา เอาไว้เดินหน้าถอยหลังแล้วสาบฝั่งตรงข้ามเป็นหุ่นไลกานะ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะ และราคาก็แพงด้วย แต่ออกเกาะน่าสนใจนะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในราคา ห้าหมื่นห้าพัน โอเค ตอนแรกผมว่าจะทำ ผมอยากจะได้ตัวนะ ผมอยากได้อนูบิส แต่ผมมองว่าค่อย ค่อยเก็บเพชรทำตัวละครทีหลังดีกว่า อยากได้ไพ่มากกว่า เอาไว้ตีบอส เพราะรหัสนี้ อันนี้เป็นรหัสไก่ของผมนะ เพราะรหัสนี้ก็น่าจะมีตัวเล่นอยู่ พอเล่นได้ โอเค ไพ่มันใช้แปดหมื่น เรามีอยู่สามหมื่นสองนะ เราต้องหาอีก เออ ตีไปห้าหมื่น หาอีกห้าหมื่น ในละ ในเพชรเรามีอยู่ เจ็ดพันหก ไม่รู้จะพอไหม ต้องลองดู สุ่มกุญแจก่อนเลย ต้องได้รวมดาวนะ ถึงจะคุ้มเรา อุ๊ย กดผิด ยาวๆครับ มหกรรมกล่องของขวัญเต็มแน่นอน กล่องข้อความ เฮือเกลือ ในเพจก็ยังดีนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะสุ่มทีละห้าสิบนะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย รวมดาวมึงออกยากไปปั้ง เจ็ดร้อย ห้าร้อย ห้าหมื่นไม่เอา สามร้อยน้อยไป เออ ห้าร้อย เออ มีติ่งอยู่ สามสิบเพชรเปิดไป อ่ะเดี๋ยวเรารับก่อนนะ เดี๋ยวเราจะลองเปิด หนึ่งพัน ดูในแพ็คห้าสิบว่าจะได้กี่ร่วมดาว อันนี้เปิดไปประมาณหกร้อยได้มา สามพันเจ็ดร้อย นะ ก็ถือว่าเยอะ มา ห้าร้อย พันหนึ่ง พันเจ็ด อืม ขี้เกียจคิดแล้ว เราจะเปิดให้เหลือ หกพันหนึ่ง นะ เราจะมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ หนึ่งพัน เพชร เกลือ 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 เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาเงิน เออ โอ้โห อุ๊ย เปิดเกิน <laughs> ตีไปพันหนึ่งนะ จะได้เท่าไหร่ อ่ะ ลองดู กดเพลินไปหน่อย หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเพชรก็จะได้ประมาณ ห้าพันรุ่มดาว อุ๊ย กดผิดอีก อ่ะ เลยกันต่อ ยาวๆ สามร้อย สามร้อย น้อยปัง ขอขั้นต่ำ ห้าร้อย เจ็ดร้อย นะ ถึงจะคุ้มนะ เจ็ดร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย เฮ้ย ตรงกลางออกดีว่ะเฮ้ย อุ้ย หนึ่งพันแตกนะ ผมเคยได้มากสุด สามพัน ร่วมดาวนะ กดเปิดครั้งหนึ่ง เพื่อนๆเคยได้กันเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกได้นะ สี่พันเจ็ด เออ ออกมาได้ดี เออ อย่างนี้ละ เออ กดแบบว่ากดทีละห้าสิบผมว่ามันได้ร่วมดาวเยอะกว่านะ ถ้าได้ตัดการมาโอเคเลยนะ เจ็ดสิบเพชร ไม่เอาเงิน เงินกูรวยแล้ว เออ ผมเลื่อนไปดูอันนี้แป๊บนึงนะ ห้าร้อยจะได้แล้วได้ลูกบาศก์เท่าไหร่นะ หนึ่งพันถึงห้าพันรวมดาวแลกได้สิบครั้ง คุ้มไหมเนี่ย กดห้าร้อยจะได้หนึ่งพันไหม กดอย่างนี้ได้คุ้มกว่าปะ ถ้าเราได้ทีละห้าร้อย เนี่ยสองครั้งก็เท่าไหร่ละ กดไปร้อยหนึ่งได้สองครั้งหกร้อยก็ได้เยอะกว่านั้นละ เออเนี่ยกดครั้งเดียวได้เยอะกว่า กดแบบนี้ได้เยอะกว่านะ ตั้งห้าร้อยเพชรนะ อ่ะลองทีละสิบสักนิดนึง เนี่ยทีละสิบมันได้น้อยกว่านะ มา อุ้ยได้หนึ่งพัน ห้าร้อย สามร้อย หืม โอ้ยหนึ่งพันแตกอีกแล้ว สามร้อย โอ้โห รวยเงินแน่นอน อ่ะเราเปิดดูกันว่าได้เท่าไหร่ละ ได้มาหมื่นสามนะ เปิดทิ้งไปสี่ครั้ง ห้าร้อย พัน พันสาม อุ้ยหนึ่งพันแตกแล้วสองพันสามนี่ไม่ไม่เอานี้ว่าหนึ่งหมื่นเพชรหนึ่งหมื่นเลยหนึ่งหมื่นร่วมดาวเนี่ย อืม อืม เงินแม่งมารัวๆเลย ขาดอีกเจ็ดหมื่นเพชรเหลือพันสอง โอ้ my god เอ้ยก็ยังไม่พอนี่หว่า ไพ่มันตั้งแปดหมื่น จะเครือ ใช่ไหมไพ่มันแปดหมื่นใช่ไหม เออคือ เอาอะไรไปพอ กดไปก่อนแล้วกันขาดเหลือยังไงก็เดี๋ยวค่อยหาวิธีเอา เขาแจกอะไรเนาะ โอเคแม้มีเป้าหมายอยู่ก็สามารถแลกได้ ถ้าเราเก็บไพ่อันนี้ครบละครบหกอันก็จะแลกอันนี้นะว่าลูกบาศก์เพชรห้าร้อยถึงหนึ่งพันเพชร รวมดาวมาติดๆหน่อยดิ ลุยกันต่อ อือหือเงิน อือหือ เออ โอ้โห อือหือได้เพิ่มมาอีกสี่พันเก้านะ ยังไงก็ไม่พอ แต่เวลายังเหลือนะ เราสามารถหาเก็บเพชรเก็บรวมดาวอะไรได้ อือหือ กล่องของขวัญก็ลั่นๆเลยนะ โอเค เรามีอยู่เก้าสิบเก้าเปิดปะทีละสิบ ตามนั้นทุกคน โอเค เออ มีล็อกอินเจ็ดวันได้ห้าพันรวมดาวนะ เทศกาลรวมดาวถึงวันที่ยี่สิบเก้านะ เรามีเวลาเหลือเหลือ เรามีเวลาอยู่ที่จะหารวมดาวมา โอเค สำหรับคลิปคลิปในวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะ ทุกคนอยากได้อะไรอยากอยากอยากปิดอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย